นี่ครับ
ตอนนี้นะครับ ตอนนี้เราได้ทำการเปิดลองเครื่องแล้วครับผม
ถ้ำเสือแคมปิ้ง
สวัสดีครับ วันนี้ก็ เป็นวันเสาร์นะครับที่ 25 เมื่อวานผมลงคลิปไป <laughs> ผมก็จำวันผิดเลยไปวันหนึ่งเมื่อวาน 24 ลงคลิปไปเป็นบอกลูกค้าวันที่ 25วันนี้วันที่ 25 นะครับวันเสาร์ มิถุนายน 2565 ก็ผมใกล้ถึงแก่งกระจานนะครับ ก็ ที่ว่ามาติดตั้งให้คุณยงยุทธนะครับตอนนี้ผมก็ตามพนักงานมา จริงๆเนี่ย วันนี้จริงๆผมไม่ได้มานะ <laughs> บังเอิญลูกน้องลืมของสำคัญ โทรมาเมื่อวาน ไม่ใช่โทรมาเมื่อเช้า ลืมของสำคัญตู้ควบคุม วันนี้จริงๆผมนัดลูกค้าไว้ตอนบ่ายพอดีก็เลยโทรเลื่อนนัดลูกค้าด้วย เพราะว่าลูกค้าจะเข้าไปหาที่ ออฟฟิศนะครับ ก็เลยโทรไปเลื่อนบอกว่าวันนี้ผมจำเป็นต้องมาที่นี่ก่อนนะครับ ลูกค้าก็โอเค ก็ ต้องรีบเอาเข้ามาถึงหน้างานแล้ว โทรมาหาผม9 โมงกว่าว่า ลืมตู้ควบคุม <laughs> กลัวผมว่า <laughs> ก็เลยไม่กล้าโทรมา ใช้พนักงานโทรมาหา ครับผมก็ไม่ได้มีอะไรหรอกครับก็แค่ตู้ควบคุมคือแต่มันก็เป็นหัวใจหลักอยู่แล้วนะครับ ก็ ตอนนี้เนี่ยก็เหลืออีกแค่ประมาณ10 กว่ากิโลถึง ครับก็อยู่ในแก่งกระจานนะครับเหลือประมาณ19 กิโลใช้เวลา10 กว่านาที
ตัวนี้ไปติดตั้งอะไรอะคะ
เป็นมอเตอร์30แรงกับ3ใบพัดนะครับ คือตอนนี้พนักงานก็รอผมเนี่ยคือเขาจะ เดินท่อเดินอะไรไว้ก่อนรอผม แค่ตู้ไฟไปถึงก็ต่อไฟก็เทสได้แล้วน่าจะมีเวลาถ่ายทำครับผมถ้าผมรถผมเข้าได้นะ ผมยังไม่รู้ว่ารถผมเข้าได้หรือเปล่า รถมันเตี้ยมาก ครับผมเดี๋ยวถ้ารถเข้าได้เดี๋ยวผมจะเข้าไปถ่ายทำเลย ยังเสียวๆอยู่ <laughs> นะครับ โอเคเดี๋ยวเจอกันข้างหน้า
น้ำก่อน ซื้อน้ำไปให้ช่างด้วยนะคะ ใกล้ถึงแล้ว วันนี้ก็ติดรถมาด้วยนะคะ วันนี้จะทำหน้าที่เป็นตากล้อง จะไปดูช่างติดตั้งงานนะคะ แล้วเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศหน้างานมาให้ลูกค้าดู ได้อะไรมา ตอนนี้เราก็ถึงหน้างานแล้วนะคะ ถ้ำเสือแคมปิ้งค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตอน ลงปั๊มกันเลยค่ะ
นี่นะครับ วันนี้เราอยู่ที่แก่งกระจานครับผม แก่งกระจานเพชรบุรีครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นมอเตอร์30แรงนะครับ ปั๊ม3ใบพัดครับ วันนี้เราจะมาเดินสายไฟนะครับ ติดตั้งทางดูด นะครับ ก็ต่อทางส่งให้นะครับ
เดี๋ยวเราติดตั้งนู่นเดี๋ยวเขามาเดินสายไฟให้ เดี๋ยวลงมานี่เดี๋ยวเขามา
เดี๋ยวเราจะเอาไปลงแทนเครื่องนั้นนะครับ ขยับเครื่องนั้นนะครับ คู่กันเลย นี่ เดี๋ยวดูครับว่าเราจะเอาลงกันยังไง
นี่ เดี๋ยวพาเดินลงไปดูข้างล่างค่ะ จะค่อยๆไต่ลงไปสังขารไม่ค่อยเอื้ออำนวยนะทุกคน อันนี้เป็นคลอง มีสวนโอ้ยบรรยากาศดีมาก
ดันขึ้นยอด
เดี๋ยวนี้ช่างรักจะเตรียมเรื่องไฟก่อนเดี๋ยวพาไปดูด้านล่าง
เนี่ย หลวงพ่อบอก ทำได้จริงเหรอ ไววัดกาฬสินธุ์ผมยังไม่ได้ไปถ่ายเลยนะเนี่ย
นี่ด้านล่างนะคะ ปั๊มเราอยู่ตรงนี้ ใครที่อยากติดตั้งมอเตอร์นะคะ ต้องมีไฟ3เฟสนะคะ แรงมากนะคะ แล้วก็ค่อนข้างเสถียรกว่าเครื่องยนต์ นี่ ทีมงานของเราเก็บภาพอยู่นะคะ อันนี้เป็นสายดูด อันนี้เป็นทางดูดของลูกค้านะคะ ของเดิมน่าจะเป็น PVC นะ ที่ติดกับปั๊ม แล้วก็เดี๋ยว ไอ้ที่เราไปติดตั้งใหม่เนี่ย ของเราจะเป็นสายอ่อนนะคะ ใช้ขดหนึ่งเลยใช่ไหมพี่ สายดูด
ใช่ 12 เมตร
12 เมตรนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็มาเข้าตรงนี้
เข้าวาย
ท่อวาย ติดตั้งเช็ควาล์วด้วย
เป็นไง
วิวดีมาก
ตัวแล้วก็ค่อยลองไป
อ๋อ ทีนี้เหลือแต่ระบบไฟนะ
ใช่
โอเค เดี๋ยวเราทานข้าวกันก่อนนะคะ แล้วก็ระบบไฟเสร็จเราจะมาเทส
คนกินข้าวยัง
ปั๊มอีกทีหนึ่งเรียบร้อยค่ะ
มาทุกคนกินข้าวเร็ว
นี่นะคะ วันนี้ปาร์ตี้ข้าวหมูแดงค่ะ
ถ่ายให้ อันนี้ก็เป็น รีสอร์ทแก่งอะไรนะพี่นะ
นะ
ชื่อรีสอร์ทอะไรนะพี่
อ๋อถ้ำเสือแคมป์รักถ้ำเสือแคมป์
ถ้ำเสือแคมป์นะครับ แต่ตอนนี้เปิดรับยัง เปิดรับนักท่องเที่ยวยังฮะ <laughs> ห้องน้ำยังไม่เสร็จนะครับ
ยางห้องน้ำไม่เสร็จ
อยู่ติด อันนี้มันเป็นทางไปแม่น้ำเพชรบุรี อยู่คนละฝั่งกับแก่งนะครับ แก่งกระจาน สวยครับ คุณยงยุทธได้ปรับพื้นที่ไว้สวยมาก อันนี้
เพราะอันนี้ก็40 ไร่แล้ว
ผมว่าพอแล้วกำลังดีอะพี่ดูแลง่ายหน่อยสิโหหลักร้อยไม่ไหว
ทุเรียน540 ต้นนะกล้วย 1,000 หน่อ
พอแล้ว ทำให้มันออกดีๆอะ
รีสอร์ทนี่ก็5
พอแล้ว
ไร่นะ5-6 ไร่
อันนี้เราก็มาติดตั้งปั๊ม นะครับ
ไปดูตรงนู้น
บังเอิญทางคุณยงยุทธนะครับเจ้าของ
กล้วย 1,100 หน่อ
แคมป์นี้ก็
1,100 ห่อ
สายไฟเข้ามาเป็นลูกค้าเก่าครับ
ทุเรียน540 ต้น
เรียน500
นี่เดินมา ไฟ3เฟสลงหม้อ100 แอมป์เลย
หัวพิกเกอร์ก็
นะครับ กับมอเตอร์30แรงเอาแทนตัวเก่าครับ
พัน กว่าหัว
ค่าน้ำมันไม่ไหวเพราะว่า ตัวเนี้ย พี่ไอปั๊มเก่าเครื่องเนี่ยมันจะได้ประมาณกี่หัว
4 นิ้ว เครื่องได้ประมาณ70 700 450 หัว
ได้150หัวต่อครั้งนะครับเป็นเครื่อง4สูบกับปั๊ม เดี๋ยวผมลงไปดูแป๊บหนึ่ง
ท่อน้ำไทย85 4 นิ้ว
นะครับปั๊มเก่าเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันเพราะว่าต้องลองด้วย นะครับ ปั๊มของอะไรเอ่ย ไม่รู้เหมือนกันตัวเริ่มเลย นะครับ ได้150หัวต่อครั้ง
หัวแตก
อันนี้เป็นเครื่องเก่าของลูกค้านะครับ แล้วเอาตัวนี้มาแทน เดี๋ยวมาดูแล้วกันนะครับทางดูดเข้า4นิ้ว ออก 4นะครับ
จริงเมื่อก่อนเราใช้ไม่ได้หรอกเพราะเราไม่มีไฟส่งตรง
มอเตอร์30แรงชุดดังของเรานะครับ
ไฟ นี่ก็เสร็จพอนี้ขึ้นเอาลงร่วงปุ๊บไหม้กันตั้ง3
ขึ้นนิดเดียว ขึ้นไม่เยอะขึ้นประมาณสัก
ตัวแล้ว ของเขา5 แรงครึ่งยัง
10 ความสูงประมาณสัก10 เมตรเอง
มันเป็นแรงกดแรงดันก็ไม่ไหว
ไม่เยอะนะครับแต่ในทางลาบยาวตลอดเลย สวยสวยสวยโอเคเดี๋ยวใกล้ๆลองนะครับตอนนี้เหลือช่างรัก
เมื่อก่อน พอรู้ว่าเขาเดินก็ถาม
มาทำ
ก็เปิดดูคลิป
ไอ้นี้เท่านั้นเองนะครับ
ทุเรียนไปทำเนื้อเนี่ยมันก็มีหลายเจ้านะ
ทำ ไฟอยู่ใน ข้างบนนะครับห้องตู้ไฟอยู่ข้างบน
แต่ที่มาดู ความเป็นจริงเนี่ย ที่มันพอไป
ปั๊มอยู่ตรงนี้
โฆษณาเครื่อง
ให้ดูดใกล้หน่อย
โอ้ติดตั้งเครื่องยี่ห้อตาแล้วเครื่องแรงๆนะ
นะครับแม่น้ำสวย
ตาแล้วไม่เห็นมีแก เครื่องด้วยติดตั้งเสร็จลากมา
สวยมากครับ
ได้
ชอบ
ลากเครื่องได้มันก็เหมือนกันแหละ
ติดกับรีสอร์ทอะไรก็ไม่รู้รีสอร์ทอยู่ใกล้ๆที่หนึ่ง
แต่มันอยู่ที่ไฟไงเรามันบางคนมันเป็นไฟ3 เฟสแต่มันบ้านมันใช้ไม่ได้
สวยครับสวย
พอติดทิ้งไฟตก
กล้วยเท่าไหร่นะคะ
กล้วย1,100 หน่อ
1,100 หน่อ ทุเรียนเท่าไหร่นะพี่
ทุเรียน540ต้น
ทุเรียน540ต้น
ปีหน้าก็จะอีกเพิ่มอีก
หัววิงเกอร์ก็
1,500
พันกว่าหัว
<laughs> นี่ท่อที่ลูกค้าใช้เป็น
ท่อน้ำไทย
ท่อน้ำไถ่
8.5 4 นิ้ว
8.5 นะคะ
4 นิ้ว
เมน4 นิ้วเลยนะพี่นะ
ใช่4 นิ้ว เมตร4 นิ้ว
อย่างดีเลย
ใช่
นี่
เนี่ยท่อน้ำไทยเห็นไหม 8.5 หนา บางกลัวแตก
หนาเหนียว
หนาเหนียว
เสร็จแล้วนะคะ
เอาแล้วนะ ลองดูได้ว่าซ้ายหรือขวา เดี๋ยวรอแป๊บนึง เดี๋ยวอาจารย์วัดไฟก่อน เดี๋ยวก่อนพี่
เปิดตรงนี้ช่วยไหมจะได้รู้น้ำออก
เดี๋ยวตรงนั้นทิ้งไว้สัก 5 นาทีก่อน
ให้ไปนู้นก่อน
เดี๋ยวค่อยเปิดตรงนี้
ถ้าเปิดต้องเปิด3 เมนเลย
ฮะเดี๋ยวพี่ลองยืนดูข้างบนเห็นป่ะ
เอาหน้ากูเล็ด
เออ
ผิดใช่ป่ะ
ผิดทางผิดทาง
เมื่อกี้มันเป็นไงนะคะช่าง
ผิด
มันหมุนผิดทาง
หมุนผิดหมดผิดทาง
วนผิดทาง
หมุน
สลับแค่สายไฟแค่นี้นะครับลองดูนะครับ จะได้เห็นไหมสลับเส้นนิดเดียว คืออย่ากดนานนะตึ๊ดเดียวพอดูให้คนดูที่ปั๊มนะครับถ้ามันหมุนผิดทางเมื่อกี้ มันหมุนซ้ายนะครับปั๊มเรามันหมุนขวา ก็สับสายไฟแค่2เส้นนี้นะครับ ดูอาจารย์รักทำ
ก็นี่นะครับ อันนี้เราได้ทำการเปิดลองเครื่องแล้วครับผม อันนี้เป็นมอเตอร์30แรงครับ นี่ดูด12 เมตรเลยนะครับ สายดูด12 เมตรเส้นหนึ่งเลยนะครับ ครับ น้ำวิ่งแรงเลยครับ เราจะใส่เช็ควาล์วต้องใส่เช็ควาล์วด้วยนะครับกันน้ำกระแทกกลับนะครับ มอเตอร์ก็จะมีพัดลมในตัวนะครับผม ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ โอเค ครับเดี๋ยวไปดูน้ำข้างบนกันครับผม
เป็นไงบ้างคะฝั่งนี้
ก็กินไฟประมาณ21แอมป์ปกตินะครับ
ถ้า21 ปกติ
ครับพี่21 แอมป์เลยนะ
กินไฟอยู่ที่21แอมป์นะคะ รันแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกันค่ะ
อันนี้นะครับ ผมจะฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับใครที่เจอปัญหาแบบนี้อยู่ นะครับ ก็คือ น้ำ ได้น้ำไม่ได้ตามที่ต้องการนะครับก็ให้สังเกตดูครับอย่างเคสนี้นะครับ อยากให้สังเกตดูว่า ดูนะครับน้ำวิ่งไม่เต็มสายนะครับเห็นไหมครับเนื่องจากว่านะครับ หัวกะโหลกนะครับข้างล่างนะ ดูดน้ำไม่ทันนะครับก็คือตัวเนี้ย เขาจะใส่ตะแกรงนะครับล้อมผ้าเขียวไว้นะครับเพื่อกันเศษกันอะไรนะครับแต่ทีนี้ว่าน้ำดูดไม่ทันนะครับพอน้ำดูดไม่ทันแล้วเนี่ย มันจะส่งขึ้นไปนะครับประสิทธิภาพก็จะน้อยลงนะครับสังเกตจากท่อครับดูครับ ดูจากท่อน้ำ มองเห็นไหมครับดูจากท่อน้ำก็ได้นะครับ สังเกตได้เลยว่าน้ำมาไม่เต็มสายนะครับถ้าน้ำเต็มสายเนี่ยเราจะไม่มีฟองอากาศจะไม่มีอะไรเลยนะครับ น้ำวิ่งแค่ครึ่งสายเอง อันนี้คือ เราต้องเช็คที่หัวกะโหลกนะครับฝากไว้นิดนึงนะครับผม อ้าวขอบคุณครับ
ถ้าไม่ดับก็แค่ดันดัน
ตอนนี้4 โมงกว่านะคะ ลองอีกรอบนึง ตอนนี้นะคะปัญหาที่เจอก็คือ1เนี่ย น้ำมาไม่เต็มท่อนะคะ สาเหตุเนื่องจาก ตรงหัวดูดนะคะ หรือฟุตวาล์วมีอากาศเข้ามานะคะ สาเหตุก็มาจาก กระแสน้ำเชี่ยวมากนะคะ ก็ต้องมาแก้ระบบทางดูดใหม่ 2 ท้องฟ้าครึ้มมากลูกค้า ฝนกำลังจะมาแล้วนะคะ เราก็เลยไม่สามารถที่จะดำเนินงานต่อได้นะคะ ก็เลยคุยกับลูกค้าว่าเดี๋ยวขอเป็นอาทิตย์หน้านะคะ มาแก้เรื่องระบบทางดูดใหม่ เพราะว่าพื้นที่ของลูกค้าแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกัน เวลาเรามาติดตั้งเราก็ต้อง ปรับตามหน้างาน ไปนะคะ ประมาณนี้ ฝนตกแล้วนะคะ เดี๋ยวเตรียมตัวกลับบ้านอาทิตย์หน้ามาใหม่ค่ะ ดูค่ะ เห็นไหมข้างหน้า เขาตั้งแคมป์กันนะคะ กลางฝนเลย ตอนนี้นะคะ สปริงเกอร์ก็ได้อยู่ประมาณ 300 กว่าหัวนะคะ แต่ว่า เนื่องจากน้ำมันมาไม่เต็มท่อด้วยนะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรามาแก้งานแล้วดูอีกทีนึงค่ะ แต่จริงๆคาดไว้น่าจะได้เยอะกว่านี้นะคะ เดี๋ยวมาแก้กันใหม่อีกทีนึง ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะ ที่อนุญาตให้เราได้ถ่ายทำสถานที่ติดตั้งนะคะ แล้วก็มีเก็บตก บรรยากาศหน้างานบรรยากาศสวยๆมาฝากนะคะ เผื่อ ลูกค้าทำเสร็จแล้วใครสนใจมาตั้งแคมป์ก็มาที่แคมป์ ถ้ำเสือได้นะคะ อยู่ที่แก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีนะคะ
เอาทาง200 นะ 180